โอ้เมื่อกี้แหลกสุดๆเลย ถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อตามล่าหาแกะนั่นเอง แล้วก็หาที่สร้างบ้านด้วย รู้สึกว่าเราจะมาถึงสุดเขตโลกแล้วนะ ฟัก เฮ้ย ไม่เราต้องว่ายน้ำขึ้นไป ว่ายน้ำขึ้นไป เฮ้ยไม่เราต้องไม่ตก ว่ายขึ้นไปเลยพ่อแชมป์โอลิมปิก ว่ายขึ้นไป เฮ้ย อ้าวเช็ดเค อย่าพึ่งนะ เอาดินออกมาอย่างนั้นเร็วเอ้ย หลังจากว่ายแล้วนายต้อง เรียบร้อย เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า เฮ้เฮ้นายเป็น คนที่เทพที่สุดในโลกใน Minecraft เลยเฮ้ยหลงตัวเองไปหรือเปล่า บอกแล้วนายน่ะหลงตัวเองไปแล้วสักพักก็ creeper บูม จริงไหมล่ะ Yeah. ฟัก แมว แล้วเหรือนี่ อ้าวลืม สมาร์ทรู ทรูโมไปไม่ใช่ เช็ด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  ซอมบุยซอมบุยชบุยชบุยชบุย เนื้อว่าว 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 เนื้อว่าวเนื้อว่าว เนื้อว่าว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  เฮ้ยเนื้อว่าว โอ้ what's up เนื้อว่าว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  What's up? What's up? What's up? What's up, man? What's up? What's up? No ไม่มีเนื้อว่าว เฮ้ยทักทายคุณสเกลดีกว่า What's up? What's up, man? What's up? What's up? ไม่ดอกนะ ไม่มีเตียงอะดิ set home ไม่ได้ด้วย You don't have permission. So do that. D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 o that. นายต้องใช้เตียงในการเซตสองรอบนะนาย อย่ามาต่อยฉันนะ What's up? ขอตามล่าหาเกะ หน่อยเฮ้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 ย fuck ให้มันได้อย่างนี้สิ โลกแห่งเอ็ดเวอร์ ใช้พลังงานถ่านก็ได้วะ โลกแห่งเอ็ดเวอร์ ฮะ What's up big guy? Yeah NPC ว้าว NPC เย็ด มีคนโดไปแล้วว่ะ ว้าคืนนี้กูพักอยู่นี่ก็ได้วะ โอ้แมน เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีคนโดกล่องมายังวะ โดหมดแล้วว่ะ เฮียสัส ไม่นึกเลยว่าจะมีคน ไว ไม่ไวได้ไงเราเปิดมาตั้งนาน เจาะแม่งเอ้าเพิ่งมาเนี่ย หินนรก เพิ่งมาครับเพิ่งมามีคนเพิ่งมา แซ่บ ทัวร์ ลาวา เพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมามีคนเพิ่งมา ไม่นานไม่นาน มีกล่องอยู่ โอ้โห พลังงานลาวา เผา ยังไงก็เผาเนื้อก่อนดีกว่า รอจนเช้านะคืนนี้ เรายังไม่ได้ไปไหน กล่อง โอ้ไม้ผมมีพอแล้วนะ จริงไหม แฟบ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  What's up แอบ อิ่มอะ แล้วเนื้อว่าวอีกนิดนึง เฮ้ยเนื้อว่าวเผาได้ไหม เนื้อว่าวเผาไม่ได้วะ แน่นอนเนี่ยนะมันจะเผาได้ไงวะ What's up โคเหลือก็เก็บเดี๋ยว Hunger. This is hunger. This is hunger. ขอ ละกัน ไม่นึกเลยว่าจะมีคนอยู่ฮะฮะฮะ หิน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  หินนี่แหละ เราต้องอาศัยอยู่แถวนี้ดีกว่าไหม มันคือหินน้ำมัน ลาวาเว้ย อาแฟบอาแฟบอาแฟบอาโดอาแฟบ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 อาโดอาแฟบอาแฟบอาแฟบโดอาแฟบอาโดอาแฟบอาแฟบอาโดอาแฟบ yeah yeah ยังไม่มีใครอยู่เลยครับ เป็น location เหมาะจริงๆที่เราจะใช้พลังงานลาวา Yes sir เดี๋ยวนะ น่าจะมีคน อยู่แถวนี้แล้วดูจาก pumpkin แต่เราก็จะแย่งเขาอยู่ อัลล่ะ แต่มันขาดเตียงนะสิ เฮ้ย pumpkin เดี๋ยวนะ นี่ไง pumpkin ไม่เป็นพันเล่นเลย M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  ขอเตียงก่อนได้ไหม ขอแกะมากกว่า แกะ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 จ๋า แกะจ๋า ฉันว่าคิดถึงเจ้าแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทิ้งไปขยะ กูว่ากูทิ้งมึงแล้วนะ แล้วก็ location ในการสร้างบ้าน ที่เราควรสร้างก็คือ ได้ดิน ปราศจากเกมและอื่นๆมากมาย เดี๋ยวก่อนที่จะผุดขึ้นมาบนดินก็ ซื้อ Protect Zone แล้วกัน ขอทำที่ save ก่อนแล้วกัน ได้ที่ save แล้วใช่ไหม ครับ ท่านเย็ด ได้ที่ save แล้วแหลก เฮ อะไรกันวะเนี่ย โอ้ย ได้ที่ save แล้ว ในที่สุด ผมก็ได้ที่ save แล้ว มันเป็นอะไรที่ยากลำบากจริงๆ ใช้เวลาตั้ง1 ชั่วโมงฮิเฮ 1 ชั่วโมง ขุดลงดินก่อน แล้วทับ home ไปจะเป็นอะไรไหมเนี่ย อ๋อ28 วิ <coughs> อยู่ข้างบนนะทับ home ไป โอเค เดี๋ยวนะ ไม่แช้งหรอกทับ home ข้างบนแล้วหาที่ลงเอาดีกว่า ซีไปเวทได้นี่หว่าจะกลัวอะไรวะ นั่นสินะรับกล่องได้ แต่ฟาร์มนะสิ สำหรับคนที่กลัวฟาร์มอย่างผม ก็ คงจะต้อง เดี๋ยวออกทางทะเลดีกว่า เออใช่ เออใช่กูคิดได้ไงวะคิดไม่ได้ได้ไงวะ ออกทางทะเลดีวะ เออทำไมไม่คิดออกทางทะเลวะ นั่นสิคิดออกทางทะเลก็จบแล้ว นั่นน่ะสิ เออ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว โอเค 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 โอเคทับซีไปเวท ไป ล็อกทำไมวะ ล็อกแค่เชสก็พอละ เชส โอเคครับ เรามาทำเชส กันดีกว่า เชส โยนไม้ทิ้งทำไมวะ ดูจากการจัดบ้านแล้ว ฟัก ดูทำ2ชิ้นนี่ว่ะ โอเค เฮ้ยยังไม่ล็อกเลยเว้ย อันนี้ซีเกอร์มา เดี๋ยวจัดบ้านยังไม่สวย นายต้องจัดแบบนี้อับบิดบิด อับบิดบิด ปิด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 อับบิดบิดปิด อับปิดปิด อับปิดปิดอะไรก็ช่างอ่ะปิดปิดอับปิดปิด อับบิดปิด ปิดปิดไม่สวยไม่สวยไม่สวย เหมือนต้อง จัดแบบนี้ แล้วเอาไม้ท่อน วูดมาจัดตรง มุมไม่มุมว่ะ มุมมันมุมนี้ มุมนี้พอดีเลย มันเหมือนแบบเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์อะ ส่วนอันนี้ต้องใช้กระจกในการ เปลี่ยน เดี๋ยวนะ ไม่ก็ใช้อันนี้นะ ในการบัก ไฟนิดนึง ฟัก สรุป ไม่น่าจะได้ได้เลย ต้องได้เลย ระดับนี้ละ บอกแล้วระดับนี้ ระดับนี้แล้วต้องได้ ไม่ได้ไม่ใช่ผม แล้วไอ้บอลลูนเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปปิดกัน ฟัก โอเค โอเคแค่นี้พอ โอเคทับซีไปเวท ปะเรียบร้อย อะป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 ะเรียบร้อย ได้แล้ว บ้าน ใต้ดิน แบบ ฝีมือไม่อัสติดเท่าไหร่ ฝีมือผมไม่สวยเท่าไหร่หรอก อ่ะฮะ ฝีมือนายไม่เนียบหน่อยนะ ฝีมือนายแค่ไม่มิบมิมิบมิมิบ โอ้โห เสร็จแล้วเราก็สร้างบ้านไปเรื่อยๆ เจอแร่ก็ขุด What the fuck is แร่ What the fuck is แร่ tin ชัว iron ว่ะ อ่าฮะ จิบจิบจิบ ฟาร์มครับทำห้องทำฟาร์มเลยครับ เดี๋ยวหิวตายก่อน อันนี้ห้องฟาร์มดีกว่า ไม่มีน้ำแล้วจะทำไงเนี่ย โอ้ iron ไงนายต้องมี iron ก่อน iron iron นายไม่มี iron นายทำไม่ได้นี่ จริงไหม iron นั้น iron นั้น เดี๋ยวนายต้องหา iron ก่อนนี่ iron iron นี้ นี่สามอันนี้ เดี๋ยวนายต้อง craft หินก่อนนี้เนื่องจาก ห้องโม่ไม่พอนี้ห้องโม่ห้องโม่ห้องโม่นี้ห้องโม่ ไม่ ห้องโม่นี้มีแค่เตาเดียวนายต้องเพิ่มเตานี่เป็น 3-4 เตาเลยนี่ เราจะได้ craft หินกับ craft อาหารพร้อมกันเลย เข้าใจไหมครับหินกับ craft อาหารนี่ แล้วก็โต๊ะ craft แค่โต๊ะเดียวพอแล้วนี่ โอเคแค่นี้สวยแล้ว โอเคแล้วนี่ สุดแล้วนี่ พอแล้วนี่ โอเคนี่ โอเคนี่เสร็จแล้ว ได้หินมาแล้ว ทำไงนี่ ซีไปเวทนี่ ไปเวท แล้วก็ล็อกไม่ได้ ล็อกไม่ไหวทำไงนี่ ครับ เสร็จแล้วทำไงต่อนี่ ทำฟาร์ม พังแล้วนี่ทำไงนี่ ครับไม่ ครับหินนะ โอเค ครับหินใหม่ ครับหินใหม่แล้ว ทำเบสิกง่ายๆเลยนี่ ขุดขุดขุดเข้าไปเลย อย่าลืมปักทอดนี้ จะให้สวยต้องปักข้างบนนี้มันจะมีแสงลอดเข้ามานิดๆเลย โอเค แสงรอดเข้ามานิดๆแล้วทำไงโตนี่ โอ้ลืมไปมันใช้น้ำแค่บล็อกเดียว น้ำบล็อกเดียวแล้วก็ใช้ดินอีกนิดนึง แล้วก็ขุดดินตรงนี้เจอดินพอดีเลยโชคดีจริงๆเลย โอ้โชคดีอะเจอโคด้วยนี่ดีแล้วที่ทำบ้านใต้ดินนี้ โอเคแล้ว โอเคแล้วพังแล้วพอดีแล้ว ไอรอนก็ขุดดิ เอาเป็นประมาณนี้พอดี5 คูณ 5ได้ไหม5 คูณ 5โอเค5 คูณ 5 5 คูณ 5แล้ว <coughs> โอเค ขุดไปเรื่อยๆทำฟาร์มนี้ รู้สึกว่าจะได้แล้วเดี๋ยวซอมบี้เกิดเราต้อง ปัก ท็อต ปักไฟให้ซอมบี้มันไม่เกิด ใช่ไหมอะบาวี โอเค 2 1 2 3 4 5ประมาณนี้ โอเคช่าง ตามจริงมันได้เยอะกว่านี้ แต่เรา เอาอันนี้มาพอดีเลย ไปตักน้ำ โดยการ ขุด หาที่ขุดก่อน ขุดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอต้นน้ำ ตามจริงเซ็ตโฮไหมแล้วข้างบน โอ้เจอหินอีกแล้วเจอทีมด้วย น้ำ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 ดีแล้ว location ดีนี่ รู้สึกว่า location ดีมากๆมั้งนะ ต้องขุดขึ้นบนสินะ จะเจอน้ำ รู้สึกว่าจะไกลไกลพอควรเลยแหละ นี่จะเจอน้ำอ่ะ ฟัก พังแล้ว วิ่งกลับไปเติมน้ำดีกว่า กลับไปครับ ครับ เมื่อไรจะเจอน้ำเนาะ น้ำ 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 เฮ้ยน้ำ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 เจอทรายก็ต้องเจอน้ำ ใช่แล้วบักคำน้อย เราต้องเจอน้ำแน่นอนเลยบักคำน้อยบักคำน้อยเอ้ย น้ำน้ำ น้ำ เจอทรายแล้วต้องเจอน้ำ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 หิวน้ำ น้ำน้ำ อึ๊บ เจอทรายแล้วนี่หว่าน้ำมาดิน้ำ น้ำ ฟัก น้ำ ฟัก แมว โอ้น้ำขอน้ำไม่ค่าเถอะกอริกอน โอเลออนโอเลออนอาเบออน ยาเลกาโยเรโก โอริโออาริโออาริเออาริโอ เอลนิโยขุดขึ้นบนแล้วไม่สนแล้ว ไม่สนแล้วขุดขึ้นบนแล้ว ยิดเค ยังอยู่ในเมืองอยู่เลย โอ้โห โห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  ยังอยู่แถวนี้อยู่เลยเหรออยู่แถวไหนไม่รู้เนี่ยที่ไหนไม่รู้ แต่ได้มาตักน้ำแล้ว อันเดียวนะ นายขุดผิดทิศอ่ะ นายต้องขุดไปทิศนี้ โอ้ขุดผิดทิศเนี่ย น้ำอยู่ตรงนี้นิดเดียวเอง เดี๋ยวนะ ติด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 อยู่นี่ นี่ไงน้ำ นี่ไงน้ำ เจอน้ำแล้วนาย อึบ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 เย้ เจอน้ำแล้วเราก็ สุขใจสิเฮีย ทำการปิดก่อนแป๊บ จัดแต่งทางเข้าบ้าน ให้สวยงาม เรียบร้อย โอ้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 ชิดชิดชิดเกือบเฟลเกือบเฟล เรียบร้อย ไปละได้น้ำแล้วรีบไปปลูกข้าวดีกว่า ก่อนจะได้น้ำมันช่างลำบากเชื้อเหลา ไฟ ไม่สว่างสินะ ปลูกข้าวได้แล้วโว้ย ทำกินช่างก่อน ปลูกข้าวก่อน โอ้ เฮ้ย โอ้ ตกใจหมด รีบกินเนื้อเมาให้หมดก่อนดีกว่า โอเค จบเพียงแค่นี้ดีกว่าเล่นนานกันไปแล้ว จะตีหนึ่งแล้ว